โอเค อันนี้ลูกค้าสั่งสามแก้วนะคะ แต่เราก็จะตวงสูตรทีละแก้วเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสูตรนี้เราจะบอกท้ายคลิปนะคะ หรือว่าไดเรกเข้ามาถามได้เลยค่ะ อ้าว อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งแก้วนะคะ
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ กี่มิล
สามสิบมิลลิลิตร
สามสิบมลกับน้ำกับน้ำสามสิบมลหรอ
ใช่
อย่างละครึ่งเหรอ
ไม่ค่ะ น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ
นมใส่แค่ช้อนชาเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
ส่วนนมสดก็เอาตามตามชอบเลย
ประมาณ ตามชอบค่ะ
แต่โดยมาตรฐานเขาจะใส่อยู่ที่
ก็ประมาณสามสิบมิลลิลิตร
แล้วแต่คนชอบบาทน้อยบาทมาก
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนใหม่ก็ได้ไม่ไม่ทัน
เอาอะไรเพิ่มไหมคะ ชานมเย็นสีชมพูใช่ไหมคะ
เอาเอาเอาชาสีส้ม
ส้มอันหนึ่งส้มหนึ่งชมพูสองเหรอคะเออเปลี่ยนเป็นส้มหนึ่งชมพูสอง
เอา อ๋อ ได้ค่ะ
ได้หมดค่ะ ได้หมดร้านนี้ใจดี
เป็นส้มส้มหนึ่งชมพูสองเนาะได้จ้ะ
พอดีเพื่อนว่างเพื่อนเลยมาถ่ายคลิปลง
เป็นเบียร์ค่ะ
อึดเวียงเนาะเขาให้ปิดร้านเนาะเฮ็ดหยังเรา
เงินโควิด
เงินหาพันกับบ่ได้คนอื่นเขาได้เราขอยังบ่ได้อยู่อ้า
เขาให้พวกลอตเตอรี่พวกนั้นก่อน
เอาจมลงคลิปพร้อมดิ
จมรถล่ะพอไง
เขาให้ให้พวกลอตเตอรี่พวกกันนั่นนะพวกรถรับจ้างพวกนั้นก่อน
ค่อยน่ะก็ให้ให้ร้านค่อยปิดถึงสิ้นเดือนพุ่นตลกเว้ยเป็นเดือนครึ่งเลยกิน
แจบ
กินแกะ
งานแต่งงานอันอันอันของเจ้าอันสาวเจ้าเนี่ยเลื่อนดีเนาะเลื่อนมาสองสามรอบแล้ว
ขอถ่ายหน้าสวยๆหน่อยได้ไหมอ่ะลูกค้าน่ะ อร่อยไหมคะเอ้ยขอถ่ายหน่อยได้ไหมลูกลูกค้าก็สวย คนขายก็สวย คนถ่ายก็สวย
คนขายก็สวยค่ะคนขายก็สวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ ถ้ามาไม่ได้ก็จะมาเดือนตุลาว่างั้นค่ะเพราะเขาเขาไม่ให้เลื่อนเขาให้เลื่อนตั๋วแต่เขาไม่คืนเงินตั๋ว
เออ ใช่
แกก็เลยว่าถ้ามาเดือนพฤษภาไม่ได้แกก็จะมาตุลา
อืมเลื่อนไปเรื่อย
น้ำบวยก็อยาก
เอาสิคะเอาเลย
รอบรอบบ่ายมากินใหม่
ค่ะ เดี๋ยวรอบบ่ายค่อยมาอีก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ